จัดอันดับเหตุการณ์ที่โคตรโชคดีใน map Dead Rails สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมาทำคลิปจัดอันดับเหตุการณ์ที่โคตรโชคดีใน map Dead Rails ว่ามีเหตุการณ์ไหนบ้างนะครับและแต่ละเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์จากประสบการณ์จริงของผมทั้งนั้นเพราะงั้นแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆผู้ชมมีเหตุการณ์ที่โคตรโชคดีของตัวเองก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อันดับที่แปด เจอยูนิคอร์นใน safe zone เพื่อนๆเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าครับในตอนที่เรานั้นของยังไม่พร้อมนะครับเงินก็ไม่มีอาวุธก็ไม่มีถ้าเกิดว่าเราจะลงไปฟาร์มตามหมู่บ้านเนี่ยโอกาสที่เราจะตายก็สูงใช่ไหมครับแต่เผอิญขับรถไฟเข้ามาใน safe zone เราดันเจอม้ายูนิคอร์นอยู่ใน safe zone ซะงั้นครับและมูลค่าของยูนิคอร์นเนี่ยคือสองร้อยห้าสิบนะครับบอกเลยว่าขายทีเนี่ยซื้อปืนซื้ออาวุธได้ครบเลยครับและเหตุการณ์นี้ผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะเคยเจอเหมือนกันใช่ไหมครับใครเจอไม่เจออย่างไรคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ จริงปะเนี่ยม้ายูนิคอร์น drop ใน safe zone เหรอคือคาวบอยขี่ม้ายูนิคอร์นนะฮะแล้วก็มาตุ๋ยใน safe zone ครับแล้ว <laughs> มันอยู่ตรงนี้เลยอ่ะคือผมสามารถมาแล้วแบบจับอย่างนี้แล้วขายเลยได้ไหมคือจับมาแล้วก็ เอ้า <laughs> โคตรโชคดี <laughs> โอ้โหโคตรโชคดีอ่ะ อันดับที่เจ็ด เจอแคมป์โจรไม่มีโจรสำหรับอันดับนี้น่าจะเหมาะกับคนที่เพิ่งเล่นนะครับและของในตัวเนี่ยยังไม่พร้อมขับรถไฟไปอยู่ดีๆก็เจอกับแคมป์โจรแต่ในแคมป์โจรนั้นเนี่ยดันไม่มีโจรครับแถมยัง drop ของพร้อมพอสมควรด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่าโชคดีพอสมควรนะครับที่จะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งจากประสบการณ์ตรงของผมเองเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ค่อยมักจะเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะใครเคยเจอไม่เคยเจอคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อันดับที่หก ได้ดาบหยกโดยที่ไม่ต้องเปิดประตูเข้าไปเอาสำหรับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นจากไลฟ์สดของผมนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมได้ใช้คลาสอาชีพคนออกไข่นะครับและผมก็ปล่อยลูกน้องของผมเนี่ยไปสู้กับเหล่า monster เหล่าซอมบี้ที่อยู่ในเมืองครับและในเหตุการณ์นี้มันดันมีซอมบี้ที่ถือระเบิดเนี่ยมายืนอยู่หลังห้องที่มีดาบหยกครับพอซอมบี้ตัวนั้นระเบิดนะครับดาบหยกกับเงินแดงก็เลยกระเด็นออกมาอยู่ด้านนอกครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับคลิปมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ ดาบหยก ดาบหยกมันอยู่ในห้องนี้ไม่ใช่หรอ What?
อ่าเป็นเป็นไปตามเป็นไปตามแผน
อันดับที่ ห้า เจอธนาคารโคตรเยอะสำหรับอันดับนี้ต้องถามท่านผู้ชมก่อนครับว่าท่านผู้ชมเจอธนาคารเยอะสุดกี่แห่งครับสำหรับผมเนี่ยเคยเจอเยอะสุดนะฮะคือห้าครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเรียกว่าเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่โชคดีนะครับบางทีไม่ต้องเจอเยอะก็ได้ครับแต่อาจจะเป็นแบบว่าเราไปเจอหมู่บ้านเล็กๆแต่ดันเจอธนาคารเนี่ยถึงสามแห่งนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยถึงหมู่บ้านจะเป็นหมู่บ้านใหญ่แต่ธนาคารเนี่ยอาจจะมีแค่แห่งเดียวก็ได้ครับแต่กลับกันพอเราไปเจอหมู่บ้านเล็กๆเราดันเจอธนาคารถึงสามแห่งครับเหมือนในคลิปนี้ที่ผมเจอนะครับแต่ถ้าจะให้โชคดีไปกว่านั้นผมมีคลิปคลิปหนึ่งครับที่ไปเจอมาใน TikTok นะครับสำหรับคลิปนี้คนคนนี้เนี่ยเขาเจอธนาคารมากสุดถึงหกแห่งบอกเลยครับว่าถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยรวยเลยนะครับ อันดับที่ สี่ เจอของพร้อมสู้ drop สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีเงินแดงซื้อของในตอนที่อยู่หน้าล็อบบี้นะครับผมเชื่อเลยว่าเหตุการณ์นี้ต้องเป็นเหตุการณ์ที่โคตรโชคดีสำหรับผู้เล่นเหล่านั้นแน่นอนครับเพราะการฟาร์มของในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็หวังว่าเราจะมีของไปขายเพื่อซื้ออาวุธซื้อเกราะดีๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในบ้านหลังนึงแล้วเราเจอของที่ drop พร้อมทุกอย่างมีทั้งปืนมีทั้งกระสุนมีทั้งเกราะถ้าเกิดว่ามีของ drop ครบแบบนี้เราก็สามารถพร้อมสู้ณตอนนั้นได้ทันทีเลยซึ่งบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้ก็ยากอยู่แล้วครับที่เราจะเดินตัวเปล่าๆแล้วไปเจอของพร้อมแบบนี้สำหรับเพื่อนๆเคยเจอหรือเปล่าเคยเจอไม่เจออย่างไรคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ
โอ้โห ของพร้อมเลยว่ะ มีกระสุน มีแผ่นเหล็ก มีเกราะไหล มีเกราะ มีปืน อ่า สบายแล้วงานนี้ โอ้โห ของอย่างพร้อมอ่ะ
อันดับที่ สาม monster ไม่เข้ามาโจมตีท่านผู้ชมคิดว่าท่านผู้ชมจะเป็นอย่างไรครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนั้นตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นั่นก็คือรถไฟเชื้อเพลิงหมดและเป็นตอนกลางคืนและคืนนั้นเนี่ยเป็นคืนหมาป่าด้วยนะครับและเราทำได้แค่นั่งอยู่ในรถไฟ แต่เผอิญโชคดีครับหมาป่าตัวนั้นมันไม่เข้ามาโจมตีเรานะครับท่านผู้ชมคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เยอะหรือเปล่าครับหรือแทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลยใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อันดับที่สอง ในตู้เซฟมีเงินแดงโคตรเยอะท่านผู้ชมเคยเปิดตู้เซฟแล้วได้เงินแดงเยอะสุดกี่อันครับสำหรับผมนะฮะปกติเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ครับแต่ในคลิปนี้ที่ผมบังเอิญถ่ายไว้ได้นะครับมันมีเงินแดงอยู่สิบกว่าใบเลยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อมากครับจะมีเงินแดงทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ไปดูกันครับ
สาม สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง อ๊ะ กี่ใบวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเหรอ
อันดับที่หนึ่ง ก็คงต้องบอกว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยไม่มีครับเพราะผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับว่าอันดับที่หนึ่งเรื่องการโชคดีในแมป Dead Rails เนี่ยสำหรับเพื่อนๆมันคือเหตุการณ์แบบไหนครับใครเคยเจอเรื่องโชคดีแบบไหนเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์จัดอันดับแบบนี้อยากให้มีจัดอันดับแบบอื่นอีกอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะมาทำจัดอันดับในคลิปต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้คงเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบและสวัสดีครับ